โอ้ ไปกันเลย ไปเที่ยว
อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาพี่วัวนะครับไปขี่รถเล่นนะครับนี่ อันนี้เป็นรถสิบสิบล้อนะครับนี่ลองนับที่มีกี่ล้อหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วอีกฝั่งก็ ครบสิบล้อพอดีนะครับนี่เลี้ยวได้ด้วยเป็นไงล่ะครับ นี่
โอ้โห รถบรรทุกวัวควาย
โอ้โห พี่วัวพี่ควายมีของเล่นใหม่แล้วนะครับนี่ อันนี้ครับนี่รถของเล่นให้ให้วัวควายมานั่งได้นี่นะ ขี่คอกันได้ด้วยอุ้ยไม่เอา
อีกตัวอยู่บนนี้ไหม
นี่อีกตัวอยู่อยู่บนนี้ได้นะนี
นี่
พาไปเที่ยวได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ลองควายมาวิ่งเล่นบ้างนะ อันนี้เขาติด ติดหญ้านะครับ
ขึ้นรถเลย โอ้ ไปกันเลย ไปเที่ยว โห รถไหลลื่นดีไงนะ
นี่เรามีเพื่อนๆเต็มไปหมดเลย
แล้วดูฮักฮักฮักยกมือขึ้นแบบไปเลย ลุย ลุย
โอเคไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย